เออได้ได้เอาลงเอาลงเอาลงเราก็เอาลงโรงเรียนเลย เด็กก็ชอบกินน้ำส้ม ทีนี้ ครูรู้ไหมถ้าจวบได้ตั้งสองพันเอาไปพวงมาลัยซื้อนักร้องเกลี้ยงเลย โอ้โหแต่จวบทำไมแกเป็นคนอย่างนี้ ผมชอบร้องเพลง หย่อน อุ้ยเราจะกินยาได้อีกแล้วโอ้ตายแล้ว ขมีขมันจะตายอีกแล้วเนี่ย กินยาตายแม่แม่เขาไม่เปิดโทรศัพท์จริงๆนะทยะ เขาบอกเขาเปิด แล้วก็ใครโทรมาเขาไม่ได้ยินเขาเลยไม่เปิดเลยแล้วเขาก็ไม่ไม่ได้ใช้ไอ้อันนี้แล้วด้วย ไอ้อีบอก ตังเหลือเยอะแยะ ตังเหลือเยอะแยะทีนี้ไอ้บริษัท เอ ไอ เอส อะมัน มันจะทำให้หมดไปเดือนเดือนไหมเพราะว่าทูอ่ะ เราเหลือ สองร้อยสามร้อยมันก็รวมกันสี่พันกว่า ไปไปที่บริษัททูเขาทำให้ตั้งแต่เดือนอะไรนะองนะ
เดือนสิงหาไหม
เดือนสิงหาไปถึงเดือนกุมภาไม่ต้องเสียโทรได้ตลอดเพราะฉะนั้นใครจะโทรอะไรมาโทรที่เรานะจ๊ะ
พ่อบอกจะโทรหาเมียน้อย
โทรหาโทรหาบุญเรือนโทรเลยฟังด้วย
<laughs> ฟังด้วย
เรือนหมายะ ไปกินเลี้ยงกันนะบุญเรือนเออ
<laughs>
แต่นี้บุญเรือนผอมแล้วนะ แม่ถ้า